งานแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชัน Zero Carbon ภายใต้โครงการการขับเคลื่อนและผลักดันการใช้ประโยชน์จากงานวิจัย แผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บพข พัฒนาชุดแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์เคลื่อนที่สำหรับผู้ประกอบการ เพื่อใช้ในการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการชดเชยคาร์บอนจากกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมใหม่ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ สนับสนุนทุนวิจัยโดย บพข กองทุน ววน ณ โรงแรม พูลแมน คิงพาวเวอร์ กรุงเทพ ซึ่งได้เชิญชวนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการสมาชิกขององค์กรเครือข่าย ได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน จำนวน สามสิบเอ็ด องค์กรภายใต้งานวิจัยทุน บพข ในปีนี้ ให้นำไปใช้ทำกิจกรรมและประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์อย่างรวดเร็ว และชดเชยคาร์บอนจนได้ใบประกาศเกียรติคุณจาก ที จี โอและนอกเหนือจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมองค์กร สามสิบเอ็ด องค์กร ให้รู้จักการใช้แอป Zero Carbon มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สืบเนื่องจากราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเรามีโครงการความร่วมมือนะคะแล้วก็ลงนามบันทึกความร่วมมือร่วมกันนะคะระหว่างหน่วยงานต่างๆประมาณ แปด หน่วยงานองค์กรด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอปท.หอการค้าไทยนะคะสภาหอการค้าไทย ทีเซก นะคะแล้วก็อบก.หรือ ที จี โอ นะคะแล้วก็รวมทั้งเรามีเครือข่ายที่เป็นผู้ประกอบการนะคะในภาคธุรกิจท่องเที่ยวก็คือทางสมาคมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยนะคะเราก็ สัญญงสัญญากันไว้นะคะว่าเราจะช่วยขับเคลื่อนทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยค่ะเป็นประเทศที่ เป็นจุดหมายปลายทางนะคะของการท่องเที่ยวที่จะต้องทำให้เกิดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้ตอนที่เราทำงานกันคราวแรกๆในต้นปีนั้นนะคะมันก็เกิด กระแสหรือว่าแรงกระเพื่อมอะไรต่างๆเข้ามานะคะแล้วก็ประกอบกับว่าทั้ง แปด องค์กรภาคีต่างๆนะคะรวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะก็พยายามมองว่าเราน่าจะเดินหน้าให้ได้นะคะเราก็ได้รับแรงหนุนเสริมจากคณาจารย์สภานักวิจัยนะคะประมาณสัก สองร้อย กว่าท่านนะคะจากเกือบ ยี่สิบ มหาวิทยาลัยเข้ามาร่วมทำงานกับเรานะคะแล้วก็ทำงานคู่ขนานกับทาง TEATA ซึ่ง TEATA ก็จะเป็นผู้ประกอบการที่จะนำโปรแกรมการท่องเที่ยวต่างๆนะคะหรือนำสิ่งของดีๆนะคะที่ทางคณาจารย์นักวิจัยได้กรุณากับทางเรานะคะแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะนะคะแล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็จะมี แนวทางในการที่จะไปช่วยหนุนเสริมชุมชนด้านท่องเที่ยวด้วยก็ทำงานกับทางอปทด้วยอะไรด้วยนะคะแล้ว TEATA ก็เอามา combine เป็นเส้นทางแล้วก็รับการประเมินจากทางอบกนะคะแล้วก็พัฒนามาสู่การใช้ตัวค่าของภาคบริการท่องเที่ยวที่จะคำนวณ carbon footprint ที่เราเรียกว่าเป็น พี ซี อาร์ นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มองว่าผู้ประกอบการต่างๆหรือว่าพี่น้องชุมชนก็อาจจะใช้ เวลานะคะในการที่จะต้องบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆเดิมทีใช้วิธีการจดบันทึกด้วยมือเลยค่ะและหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็น Excel นะคะแล้วทางอบก.ก็นำของดีมาให้เรานะคะก็บอกว่าอยากจะให้ทางเราเนี่ยร่วมดำเนินการแล้วก็สนับสนุนงบประมาณเพื่อที่จะทำตัวแอปตัวนี้ขึ้นมานะคะก็คิดว่าแอปตัวนี้จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะบันดาลให้ผู้ประกอบการรวมทั้งพี่น้องชุมชนแล้วก็ นักท่องเที่ยวด้วยนะคะได้สามารถที่จะคำนวณการปลดปล่อยคาร์บอนของตนเองแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งในกิจกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมต่างๆของอุตสาหกรรมไมซ์ก็จะนำพาให้ประเทศไทยของเรานะคะมุ่งหน้าไปสู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูงนะคะเราก็ต้องทำของดีกับบ้านเมืองเราด้วยนะคะ การปลดปล่อยคาร์บอนของ sector ท่องเที่ยวทางอปก.ได้มีการดำเนินการไว้บ้างไหมคะ
อ๋อยังเลยค่ะ เราเพิ่งมาเริ่มต้นโฟกัสในส่วนของท่องเที่ยวแค่ปีนี้อะค่ะ
ค่ะ
แต่หลังจากว่า เอ่อ พอเราพัฒนาแอปเสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากที่มีคนใช้ไปประมาณสัก ห้าหก เดือน เราก็ เราก็พอจะประเมินเบื้องต้นได้นะคะ ทีนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงอะนะคะว่า เอ่อ เมื่อครู่นี้เนี่ย เอ่อ อาจจะมีการบอกข้อมูลใน ในงานอะนะคะว่าอีก สอง เดือนถึงแอปจะเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ต้อง เอ่อ พวกผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็อาจจะว่า เอ๊ะ ระหว่างนี้จะใช้แอปอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า ที จี โอ เนี่ยเรามี เอ่อ โปรแกรมคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์ของการท่องเที่ยวแบบง่ายนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าเว็บที่เรียกว่า Thai Carbon Label นะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีการดาวน์โหลดมา แล้วก็จะสามารถคำนวณได้ง่าย แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้อยู่รูปแบบแอปนะคะ ซึ่งเมื่อครู่นี้เนี่ยได้มีการโชว์นะคะว่ามี เอ่อ งานท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการคำนวณแล้วนะคะ กว่า สิบ กว่างาน อันนั้นน่ะแค่เกิดขึ้นในช่วงแค่ สิบ วันนะคะ นั่นก็คือว่าตอนเนี้ยทางภาคท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการตื่นตัว พร้อมกันนี้ ที จี โอ ก็มี เอ่อ โปรแกรมท่องเที่ยวรองรับระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่รอให้แอป Zero Carbon เสร็จ สอง เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญให้ ให้ภาคท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มา เอ่อ ดาวน์โหลด แล้วก็เอาไปใช้ได้ในระหว่างนี้ค่ะ แล้วก็มีใบประกาศเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ คือแอปนี้นะคะ แต่ทีนี้มันนิดนึงว่าตรงแอปนี้จะสาหลังจากที่คำนวณแล้วเนี่ยนะคะ จะมีปุ่มกดเลยนะคะ ว่าท่านเนี่ยจะต้องซื้อคาร์บอนเครดิตนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบ list คาร์บอนเครดิตมาให้เลยว่าจะสามารถซื้อได้ที่ไหนนะคะ อย่างที่เป็นโมเดลที่ ที่ทราบเมื่อครู่นะคะ แล้วก็จะมีให้จ่ายผ่านมือถือผ่าน เอ่อ ในส่วนของแบงก์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็น เป็นใบประกาศเกียรติคุณให้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะ จะง่ายขึ้นมากค่ะ
เอ่
คนที่มีรายได้เพิ่มเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ในลักษณะของผู้ที่ขายคาร์บอนเครดิตนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ที่นิยมกันมากก็จะเป็นพวกในส่วนของชุมชนพวกฟาร์มหมูอะไรต่างๆตอนนี้ก็จะเขาก็เริ่มนิยมทำกันแล้วก็ คาร์บอนเครดิตที่เกิดขึ้นจากภาคชุมชนอันนี้ค่ะได้รับความสนใจเยอะมากนะ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะการที่ผู้ประกอบการไทยในภาคท่องเที่ยวเนี่ย สามารถที่จะคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ให้บริการเพื่อที่จะเป็น Net Zero นะคะให้กับให้กับพวกนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติด้วยในประเทศไทยด้วยที่เป็นนักท่องเที่ยวพรีเมียมอะค่ะเขาจะสนใจเรื่องนี้กันมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าประเทศไทยมีโปรแกรมมีความพร้อมแบบนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวพรีเมียมจากต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมาให้ความสำคัญแล้วก็ เหมือนกับสบายใจมากขึ้นที่จะมาเที่ยวประเทศไทยคาร์บอนเครดิตประเภทที่จากภาคอุตสาหกรรมที่เป็นง่ายอย่างเช่นว่าพวกเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยมูลค่าเครดิตเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงแค่ตันละห้าสิบบาทหรือถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ถ้าเป็นชุมชนที่ลักษณะของที่เขาพัฒนาคาร์บอนเครดิตขึ้นมาอย่างเช่นพวกฟาร์มหมูอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยเขาเนื่องจากว่าเหมือนกับเป็นการอุดหนุนชุมชนนะคะตรงเนี้ยเขาจะขายกันอยู่ที่สองร้อยบาทและก็หายากมากด้วยนะคะอันนี้จะต้องเป็นการจองล่วงหน้าในขณะที่ถ้าเป็นในภาคป่าไม้เนี่ยนะคะซึ่งเขาเป็นเป็นเป็นแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้มันจะจะมีอยู่น้อยและทำได้ยากเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะแพงอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการขายกันเนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนเครดิตในภาคป่าไม้ของวัดหนองจระเข้ที่อยู่ที่จังหวัดระยองอันนี้ตันละเกือบ สองพัน บาทนะคะอันนี้จะมีอยู่น้อยแล้วก็ความต้องการสูงมากค่ะ
แล้วภาคท่องเที่ยวจะมูลค่าประมาณเท่าไหร่
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะนะคะว่าเอ่อทาง TEATA เนี่ยนะคะเขาก็จะไป list มาว่าเอ่อเอ่อโครงการโครงการที่เอ่อเจ้าของผู้พัฒนาโครงการเนี่ยใครบ้างที่อยากจะขายแล้วก็ขายราคาที่เท่าไหร่ค่ะพอเสร็จปุ๊บ TEATA เขาก็จะไปเอามาใส่ไว้ไว้ในแอปแล้วเขาก็ขายซึ่งซึ่งการขายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอ่อเขาเรียกว่าความพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคป่าไม้แล้วก็อาจจะเป็นพวกภาคชุมชนก็จะแพงก็จะแพงขึ้นไปอีกค่ะ
ยังซื้อคืนนะคะซึ่งได้เรียนไว้ตอนต้นว่าการทำงานวิจัยของเราอะค่ะจะมีทาง TEATA สมาคม ที่เป็นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะจะทำงานคู่ขนานกับคณาจารย์นักวิจัยทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยโปรแกรมที่ได้รับการประเมินรับรองจากทางอบก.ณ ปัจจุบันก็มีประมาณสัก ห้าสิบ โปรแกรมเป็นอย่างน้อย แล้วก็อยู่ใน pipeline อีกจำนวนหนึ่งนะคะแล้วทาง TEATA เองเนี่ยก็ทำงานคู่ขนานกับทางคณาจารย์นักวิจัยด้วยนะคะแล้วก็ TEATA เองก็ทำงานกับทางททท.
แล้วก็จะมีลักษณะของการออกรถโชว์อะไรต่างๆ เดี๋ยวอาจจะให้ทางท่านนายกโอได้กรุณาเล่าว่าโปรแกรมที่ทำกับททท.มีอะไรบ้าง
ก็สืบเนื่องนะคะในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวที่เราได้ทำแล้วก็รับรองไว้แล้วเนี่ยห้าสิบเส้นทางที่อาจารย์พาได้เรียนไปเนี่ยห้าสิบเส้นทางนี้เนี่ยเราได้นำไปเผยแพร่ที่งานที่ ไอ ที บี เบอร์ลินมาด้วยนะคะร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะนี่ในในไม่กี่วันอีก สองสาม วันนี้นะคะทางททท.เองก็ได้ให้เกียรติเราไปเล่านะคะกระบวนการนะคะและเส้นทางต่างๆที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะส่งไม้ต่อให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะทั้งตลาดวันนี้ที่เราจะไปเจอก็คือทั้งตลาดยุโรปเรียกว่าทั่วโลกดีกว่านะคะก็ตลาดอเมริกาหรือแม้กระทั่งตลาดไทยเราเองก็ตามทางททท.เองก็ขานรับที่จะรับเส้นทางของเราเนี่ยเข้าไปสู่การตลาดและการประชาสัมพันธ์นอกจากห้าสิบเส้นทางที่ได้ได้รับมาตรฐานแล้วได้ได้รับการรับรองแล้วเนี่ยเรายังผลิตอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่อยู่ใน pipeline อย่างที่ว่าจริงๆเนี่ยอีกเป็นร้อยนะคะนั่นหมายความว่าทางททท.เองเนี่ยจะมีเส้นทางเพิ่มขึ้นที่จะไปนำให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยและแม้กระทั่งคนไทยเองที่เที่ยวในไทยมากขึ้นแต่หลังจากที่เรามีแอปพลิเคชันเราเชื่อว่าเส้นทางเราจะมีมากมายเพราะว่าสมาชิกที่อย่างที่เรียนไปว่าในเครือข่ายของเราที่ เอ็ม โอ ยู ไว้ ทุกๆสมาคมเองก็อยู่ระหว่างที่จะเข้ามาอบรมกับเราภายใต้โครงการงานวิจัยปีหกหกที่เรียนไปนะคะว่าเราจะ train the trainer นั่นหมายความว่าข้อมูลความรู้ที่เราสะสมมาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาทั้ง ที จี โอ แล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราเอามาออกแบบในการท่องเที่ยวด้วยเนี่ยเราก็จะไปถ่ายทอดเราเองตัวนิดเดียวเนี่ยเราคงบอกได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นเพื่อนเรายังอยู่อีกในวงการท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะที่จะเข้ามาร่วมกันสร้างเส้นทางท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยสู่ตลาดให้มากขึ้นนั่นหมายความว่าสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจในวงการท่องเที่ยวในมุมของเรื่องของคาร์บอน neutral กันมากขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุนของผู้
อ่าหลายคน
ธุรกิจท่องเที่ยวอยู่แล้ว
โอเคค่ะหลายคนถามเรื่องนี้มากนะคะก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีทีเดียวนะคะจะนำเรียนอย่างนี้จากการที่เราทำงานมาเนี่ยแล้วก็เราออกแบบเส้นทางภายใต้ บี ซี จี ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในการออกแบบของเส้นทางท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยเรามีการออกแบบล่วงหน้าเราออกแบบกิจกรรมที่สร้างสรรค์แต่ในทุกๆกิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยกลับกันกลับกลายเป็น ประหยัดต้นทุนได้มากขึ้น นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนักท่องเที่ยวเองเนี่ยยังจะได้รับความสุขสนุกสนานสุขเต็มที่ดีต่อโลกนะคะยังยังได้ความสนุกเหมือนเดิมนะคะก็คือเที่ยวเหมือนเดิมเลยเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ใส่กิจกรรมที่ดีๆให้ให้นักท่องเที่ยวไว้นะคะในขณะเดียวกันผู้ซื้อคาร์บอนเครดิตที่จะมาชดเชยให้เป็น ตัว offset ตนเป็นศูนย์เนี่ย ราคาจริงๆในท่องเที่ยวไม่ได้แพง ถ้าเฉลี่ยกันจริงๆคนละไม่กี่บาทนะคะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามันเหมือนเราทำประกันการเดินทาง นั่นเมื่อเราทำประกันการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวได้นั่นอีกนิดเดียวเพื่อโลกที่ดีขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนได้ร่วมทำความดีเพื่อโลกกับเราเนี่ยก็คิดว่าถือว่าเป็นต้นทุนที่ต่ำลงไปจากเดิมเยอะมากค่ะก็ถือว่าก็ยังยังคงเป็นการเดินทางภายใต้งานวิจัยอีกนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่งานวิจัยที่เราทำมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเส้นทางแน่นอนคือภูเก็ตกระบี่นะคะอันนี้เรามีการเดินทางจริงนะคะแล้วก็ที่ได้รับความนิยมก็แน่แน่นอนที่มีการไปไปทำปฏิญญากันที่เกาะเต่านะคะอันนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวมีการเดินทางเข้าไปเยอะอยู่แล้วเดิมนะคะก็เราก็เลยเข้าไปสู่พื้นที่หลักๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยเรานะคะก็ที่ภูเก็ตก็มีชุมชนต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของ ที่ชุมชนที่ถนนคนเดินที่ในเมืองนะคะที่เป็นโบราณตึกโบราณเก่าๆนะคะตรงนี้ก็เป็นการ ขายขายกิจกรรมทางท่องเที่ยวอันนี้เนี่ยมีเป็นหมื่นๆคนแล้วนะคะที่ทางภายใต้งานวิจัยเราเองเนี่ยได้เข้าไปสนับสนุนการออฟเซ็ตในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆค่ะ กระบี่เองก็ด้วยความที่กระบี่ก็เป็นจังหวัดที่ให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมานานนะคะก็เราก็ได้มีเส้นทางท่องเที่ยวมีกิจกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่มากพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเลือกหยิบจับได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีข้อมูลที่เป็นอยู่ในฐานข้อมูลของเรานะคะที่จะเผยแพร่ออกไปให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้ไปเลือกเดินช้อปปิ้งแล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะ
ครับในส่วนของภาคเอกชนนะครับ เราจะเป็นผู้ใช้อย่างตั้งแต่ สาม ปีก่อนเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนมาก็คือว่าเราทำกิจกรรมในการลดและชดเชย ไม่ว่าจะทำยังไงให้การมีการปล่อยก๊าซน้อยที่สุด แล้วก็ชดเชยการปล่อยก๊าซแต่ ปัจสิ่งที่เราต้องการคือ carbon neutral การที่จะมี carbon neutral แบบนี้ได้คือต้องมีการคำนวณได้ว่าในกิจกรรมเนี่ยปล่อยไปทั้งหมดเท่าไหร่ และถึงจะมีการซื้อคืน ซึ่งเมื่อ สาม ปีที่แล้วการจะคำนวณลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องยากมาก แต่หลังจากที่เราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยเราก็จะมีการคำนวณที่ง่ายขึ้น อย่างถ้าล่าสุดที่จะเป็นแอปเนี่ยจะเป็นการคำนวณที่ง่ายที่สุด และสามารถซื้อคืนในตัวเดียวกัน ของหอการค้าเราเราจะมีเครือข่ายเราเรียกว่า Hug Earth ก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมผู้ประกอบการโลจิสติกหรือว่าตัวที่เป็นบริษัททัวร์เอง ซึ่งตรงนี้สมาชิกของเราเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมกันทำเรื่องนี้ไปด้วยกัน ก็จะทำให้การสร้างเส้นทางอย่างถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงว่าจะมีการสร้างเส้นทางเนี่ยเมื่อมีกลุ่มผู้ประกอบการที่ให้ความสนใจเข้ามาเยอะขึ้นการสร้างเส้นทาง หรือการที่จะเอาไปใช้ หรือแม้ต่อไปนักท่องเที่ยวจะเดินทางด้วยตัวเอง ก็สามารถจะเอาแอปตัวนี้แหละเข้าไปใช้กับการเดินทาง แล้วก็สามารถช่วยรักโลกผ่านกระบวนการอย่างนี้ได้ด้วยครับ